Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
ครั้งแรกกับงาน Mission to the Moon Forum 2023 Work Life Improvement พัฒนาทักษะชีวิตและการทำงานในวันนี้ให้ดีกว่าเดิม Presented by Liberator Event ที่จะพาทุกคนไปรับแรงบันดาลใจ เรียนรู้ทักษะแห่งการพัฒนาตัวเอง สู่ความสำเร็จในแบบของคุณ พบกับรวิศ หาญอุตสาหะ ธนาเทียนอัจฉริยะ จรีพรจารุกรสกุล สราวุธเฮงสวัสดิ์สรกล อดุลยานนท์และ speaker อีกมากมายใน 9 session 4 เวิร์กช็อปที่คัดสรรเนื้อหามาเพื่อคนทำงานโดยเฉพาะ พบกันวันเสาร์ที่ 27 พฤษภาคมนี้ ที่ 3 ย่านมิตรทาวน์ฮอลล์สามารถซื้อบัตรร่วมงานได้แล้ววันนี้ทาง Zip Event
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับวันนี้จะมาชวนคุยเรื่องตลาดรถยนต์นะฮะก็น่าสนใจทีเดียวเพราะว่าตลาดรถยนต์เนี่ย ช่วงโควิดเนาะก็ซึมไปเยอะนะฮะแต่ว่าพอหมดโควิดไปเนี่ยก็เห็นว่าตลาดรถยนต์เนี่ยก็กลับมาคึกคักมากขึ้นนะครับแล้วก็มี มุมมองที่น่าสนใจที่คนไทยแล้วกันใช้คำนี้เนาะมองตัวตลาดรถยนต์เนี่ยเปลี่ยนไปด้วยนะครับผมเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนดีกว่านะฮะนี่ข้อมูลมาจาก SCB AIC นะครับภาพรวมของตลาดรถยนต์ไทยตอนนี้เนี่ยก็กลับมาคึกคักนะครับ ดีมานด์เนี่ยเริ่มฟื้นตัวละนะฮะแล้วก็ ไปสำรวจกลุ่มตัวอย่างนะครับกว่า 65% นะฮะ มีแผนนะจะซื้อพาหนะส่วนตัวใหม่ภายในระยะเวลา 1-2 ปีนี้นะครับโดยรถยนต์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดเนี่ยก็จะกระจุกตัวกันอยู่ในกลุ่ม SUV นะครับในช่วงหลังมานี้เนี่ย SUV ทั้งขนาดเล็กกลางใหญ่เนี่ยก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นจริงๆนะครับอันนี้เป็นไม่ใช่เฉพาะที่ประเทศไทยนะฮะเป็น Trend ของตลาดโลกนะครับในขณะที่รถเก๋งขนาดกลางก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับเราจะเห็นว่ากลุ่มที่เป็นรถเก๋งไซส์ขนาดใหญ่เนี่ยนะฮะอันนี้เนี่ยโดน SUV เนี่ย คล้ายๆกับ disrupt พอสมควรนะ ฮะขณะที่พอไปถามสำหรับคนไทยนะครับ เครื่องยนต์ที่เลือกใช้เนี่ยนะฮะก็ในช่วงรอบนี้ของการซื้อคือใน 1-2 ปีนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ยังคงคิดว่านะครับจะซื้อเครื่องยนต์ประเภทสันดาปภายในก็คือยังคงเป็นยังไม่ได้ใช้ EV ว่างั้นเถอะนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยหากเจาะลึกตัวเลือกการขับขี่นะจำแนกไปตาม ข้อมูลประชากรเรื่องเพศระดับรายได้เลยเนี่ยเราจะพบแพทเทิร์นที่น่าสนใจ นะครับ สำหรับตลาดรถยนต์มือสองเนี่ยก็ถือเป็นขวัญใจของกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับเนื่องจากบางส่วนเนี่ยซื้อไว้ประกอบอาชีพนะครับซื้อไว้ค้าขายนะครับรวมถึงรับส่งคนนะครับรับ บางคนก็ขายออนไลน์อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ จากผลสำรวจพบว่าผู้ที่มีแผนซื้อรถมือสองเนี่ยก็คำนึงถึงข้อจำกัดด้านงบประมาณนะครับแล้วก็ความคุ้มค่าเป็นสำคัญนะครับแต่ก็มีบางส่วนที่ตั้งใจซื้อรถมือสองไว้ใช้ชั่วคราวนะฮะเพื่อจะเปลี่ยนเป็น EV ในอนาคตนะครับ SCB EIC พบว่าคุณลักษณะร่วมมากลางของคนกลุ่มนี้เนี่ยที่อยากซื้อรถมือสองไว้ชั่วคราวก่อนเนี่ยนะฮะคือ 1 มีรายได้เฉลี่ยสูงกว่าผู้วางแผนซื้อรถมือสองเพื่อใช้งานระยะยาวนะครับ2ตอนนี้กำลังหาข้อมูลเรื่อง EV อยู่นะครับก็รอทั้งเรื่องของสถานีชาร์จนะครับเรื่องของการขับขี่ความคุ้มค่าอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับคือเราก็ต้องเข้าใจว่า EV เนี่ยนะฮะคนไทยนี่ก็ตื่นตัวนะกับกระแส EV นะครับแต่ว่ามันก็มีความกังวลเพราะว่ามันก็เป็น Technology ที่ ยังถือว่าค่อนข้างใหม่ในประเทศไทยนะครับคนเวลาไปถามว่าทำไมถึงสนใจ EV เนี่ยนะครับก็จะมีหลากหลายเหตุผลนะครับส่วนหนึ่งก็ราคาพลังงานสูงขึ้นด้วยนะครับ Trend การใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะสัดส่วนการครอบครอง EV ปัจจุบันยังคงอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็ยังกระจุกตัวอยู่ในผู้มีกลุ่มผู้มีรายได้สูงนะครับแต่ในระยะถัดไปเนี่ยเขาเชื่อว่าตลาด EV จะเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับสอดคล้องกับความสนใจและความเชื่อมั่นที่ทยอยปรับตัวดีขึ้นโดยเฉพาะเมื่อสถานีชาร์จมาเริ่มครอบคลุมมากขึ้นเรื่อยๆผลสำรวจนี้ยังชี้ให้เห็นถึงธุรกิจดาวรุ่งนะฮะสำหรับธุรกิจที่ใช้งาน EV นะครับเช่นอู่ซ่อมเฉพาะทางร้านขายอะไหล่ร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งด้วยนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นช่องทางสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยที่จะเข้ามาเกาะกระแส EV ได้นะฮะจะบอกว่าคนแต่งรถเยอะมากนะเพราะว่าเป็น EV ปุ๊บเนี่ยมันมี option อะไรบางอย่างที่แบบสมัยก่อนคุณใส่ไม่ได้เช่นเปิดประตูออโต้อะไรแบบนี้นะฮะอย่างเทสลานี่โอ้โหของเล่นเยอะมากนะฮะของเล่นเยอะมากจริงๆนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยนะฮะคนก็ยังกังวลนะครับเรื่องของราคาแบตเตอรี่นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่คนกังวลมากที่สุดนะฮะรวมถึงสถานีชาร์จด้วยนะครับ เขาไปสำรวจมาเนี่ยนะฮะ เขาทำแบบสอบถามตั้ง 6,500 คนนะโดยประมาณนะฮะ น่าสนใจนะฮะใน 6,500 คนเนี่ยนะครับเรามาดู demographic กันสักนิดหนึ่งนะครับเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเล็กน้อยนะครับแล้วก็เป็น LGBTQ ประมาณสัก 10% ได้นะครับช่วงอายุประมาณเยอะที่สุดคือ 41-60 นะครับรองมาคือ 26-40 นะครับอาชีพส่วนใหญ่เป็นพนักงานบริษัทเอกชนนะฮะแล้วก็รายได้ส่วนใหญ่ต่ำกว่า 30,000 บาทนะครับแล้วก็ถัดขึ้นมาก็จะเป็น 50,000 ถึง 100,000 ประมาณนี้นะฮะสำรวจในกรุงเทพมหานคร แล้วก็ทุกภาคเลยนะครับครึ่งหนึ่งของคนที่สำรวจเนี่ยสมรสแล้วครึ่งหนึ่งยังโสดอยู่นะครับคำถามแรกที่เขาถามบอกว่า คุณมีแผนจะซื้อพาหนะส่วนตัวหรือไม่เนี่ยที่บอกนะ 65% มีแผนนะฮะซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีรถที่น่าสนใจนะฮะว่าอยากจะซื้อรถแบบไหนนะครับ 31.8% บอกว่าอยากได้รถ SUV นะครับ 30% บอกว่าอยากได้รถเก๋งขนาดกลางนะครับ 12% นะครับรถเก๋งขนาดใหญ่นะครับ Eco Car 11% นะครับแล้วก็รถตู้รถแวนประมาณ 3% นะครับส่วนเรื่องระบบนะฮะ ระบบสันดาปแบบ 100% เป็นอันที่คนยังอยากซื้อมากที่สุดนะครับ 37% นะครับแล้วก็ไฮบริด 33% นะครับ EV 26% นะนี่คือความตั้งใจ นะครับปัจจัยในการเลือกซื้อรถนะครับ เฉลี่ยนะฮะมีอะไรบ้างที่เขาดูเป็นประเด็นใหญ่ๆนะครับอันที่1 31.5% เนี่ยคือราคาขายนะฮะอันที่2คือ Technology การขับขี่ 30.7 นะครับสมรรถนะในการขับขี่ 27 นะฮะ Technology ในการขับขี่เนี่ย40ราคาขายต่อนะฮะ31นะครับนะฮะ เราก็จะมี detail อีกมากมายใครอยากไปอ่านก็ลองเข้าไปได้นะครับทีนี้เนี่ยผมว่านี้น่าสนใจนะครับ คือคล้ายๆกับว่าทำไมถึงจะซื้อรถมือสองนะในกรณีซื้อรถมือสองนะครับข้อจำกัดด้านงบประมาณเยอะที่สุด 54.6% นะความคุ้มค่าด้านราคา 50% ที่น่าสนใจคือ 15.5% บอกว่ารถคันนี้จะเป็นรถชั่วคราวนะครับที่จะซื้อก่อนที่จะไปซื้อ EV แปลว่าตอนนี้ยังไม่อยากซื้อ EV แต่ก็ไม่อยากซื้อรถใหม่ก็เลยจะซื้อรถมือสองอาจจะใช้ไปสัก 2-3 ปีก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปซื้อ EV นะฮะอ่ะทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยนะครับสนใจเรื่อง EV มากขึ้นนะครับราคาพลังงานนำมาอันดับ1นะครับอันดับ2คือสถานีชาร์จติดตั้งง่ายและสะดวกขึ้นนะครับอันดับ3คือกระแสอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ อันดับ4เนี่ยราคาขายดึงดูดกว่ารถสันดาปเขามีการเจาะลงไปด้วยว่า ในบรรดารถ EV โดยเฉพาะรถ EV กลุ่มล้านต้นๆเนี่ยหลายคนรู้สึกว่าราคาคุ้มค่ากว่ารถสันดาปภายในนะครับแล้วก็มี Technology ที่ทันสมัยเช่นระบบการขับเคลื่อนออโต้ไพลอตอะไรพวกนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เป็นฝั่งของความกังวลบ้างนะครับกังวลก็1ใหญ่สุดก็แน่นอนนะฮะก็คือสถานีชาร์จไม่ครอบคลุมนะครับ2นะครับบางคนก็รู้สึกว่าขายแพงเกินไปบางคนรู้สึกถูกบางคนรู้สึกแพงนะฮะ3ไม่เหมาะสมกับการขับขี่ระยะไกลนะครับ4ผมว่านี้เป็นประเด็นใหญ่เลยนะระยะเวลาชาร์จนานเกินไปนะฮะแล้วก็5คือค่าซ่อมแบตเตอรี่ที่แพงนั่นเองนะครับ กล่าวโดยรวมนะฮะก็คือว่าตอนนี้เนี่ย ต้องบอกว่ากระแส EV กำลังมาแต่ ไม่ใช่ทุกคนที่จะกระโดดไปซื้อ EV ในตอนนี้นะครับ Key Takeaway ของเรื่องนี้นะฮะธุรกิจตัวแทนจำหน่ายรถยนต์เนี่ยนะครับสามารถนำเสนอแล้วก็คัดสรรยานยนต์ให้ ตรงกลุ่มเป้าหมายได้นะครับโดยภาพรวมนะครับรถ SUV และรถเก๋งขนาดกลางเนี่ยกำลังมาแรงนะครับแต่เมื่อไปดูแยกตามประชากรแล้วเนี่ยจะพบว่าความสนใจแตกต่างกันออกไปดังนั้น ก็การทำการตลาดเฉพาะกับกลุ่มที่ ตรงกับรถที่เราจะขายเนี่ยก็จะช่วยนะครับตลาดมือสองมีแนวโน้มปรับตัวดีนะครับแต่ความเสี่ยงก็ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับทำให้ภาคธุรกิจต้องปรับตัวนะครับ คือ demand เนี่ยมันเปราะบางนะเพราะว่าตลาดมือสองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งก็พึ่งพากลุ่มผู้มีรายได้น้อยและกลุ่มผู้มีรายได้ผันผวนนะครับซึ่งมันก็มีช่วงนี้เศรษฐกิจก็ยังไม่ได้ดีมากนักนะครับแล้วก็การเปิดตัว EV รุ่นใหม่เนี่ยจะทำให้รถมือสองราคาตกอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเต็นท์รถก็ต้องระมัดระวังในการ บริหารความเสี่ยงด้วยนะครับ สถานีชาร์จนะฮะถือว่าเป็นปัจจัยทำให้ EV ไทยจะเติบโตได้ดีหรือไม่นะครับอันนี้คนรู้สึกเมื่อไหร่ว่าการชาร์จเป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็มีต้นทุนต่ำนะครับแล้วก็ใช้เวลาไม่นานเนี่ยเมื่อนั้นเนี่ยก็ตลาด EV ก็จะเติบโตเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะฮะโดยรวมผมก็คิดว่าตลาดรถยนต์หลังจากนี้จะน่าสนใจ เพราะว่าแค่ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราจะซื้อรถคันต่อไปจะซื้อรถสันดาปภายใน หรือว่าจะซื้อรถที่เป็น EV เนี่ยนะฮะก็เป็นคำถามที่ ถกเถียงกันได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast. Continue with your mission.